วัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ ก็เริ่มด้วยกลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มธนาคารเนี่ยก็ได้มีการรายงานนะครับ แบบแสดงสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินนะครับ ประจำเดือนเมษายนนะครับ ครบทุกธนาคารแล้วนะครับ โดยทางด้านสินเชื่อเนี่ยเราจะพบว่าโต 0.4% month on month นะฮะแล้วก็ year to date เนี่ยโต 2.6% นะครับ ส่วนด้านเงินฝากนะครับก็เพิ่มขึ้นในระดับใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ month on month เนี่ยเพิ่มขึ้น 0.4%ในขณะที่ year to date นะครับเพิ่มขึ้น 2.4%ในเรื่องของความเห็นเนี่ยก็ยังคงเห็นนะครับการเติบโตของสินเชื่อในเดือนเมษายนนะครับ แต่อัตราการเติบโตนะครับมีการชะลอตัวลงนะฮะจาก 3 เดือนแรกที่ผ่านมา โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยเนี่ยเดือนละ 0.7% month on month นะครับ โดยในเดือนนี้เนี่ยทุกธนาคารมีสินเชื่อเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็ยกเว้นตัว TMB ธนาคารเดียวนะฮะที่มีสินเชื่อหดตัวลงนะครับ ตัว Tisco ก็เป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตมากที่สุดในเดือนนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังคงเห็นธนาคารที่มีสินเชื่อเช่าซื้อ ซึ่งยังคงได้รับประโยชน์จากโครงการรถยนต์คันแรกนะฮะ แล้วก็มีการเติบโตของสินเชื่อโดดเด่นกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มอยู่ เช่นเดียวกับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของเงินฝากนะครับในเดือนเมษาเนี่ยเติบโตขึ้นในระดับเดียวกับสินเชื่อนะฮะแต่เห็นการหดตัวลงในหลายธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BBL นะครับ LH Bank นะครับ SCB ตัว Tisco แล้วก็ตัว TMB ก็ส่งผลให้สภาพคล่องเนี่ยยังทรงตัวอยู่ในระดับเดิมนะครับ โดยสัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากในเดือนเมษาเนี่ยยังอยู่ที่ 96%นะครับระดับเดียวกับเดือนก่อนหน้านะครับ ในไตรมาส 2 นะครับ ทางฝ่ายก็คาดว่าผลประกอบการของกลุ่มธนาคารมีแนวโน้มเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ อันนี้ก็เนื่องมาจากรายได้พิเศษนะครับของตัว TCAP กับตัว KK นะครับ โดย TCAP เนี่ยก็จะมีการบันทึกรายได้จากการขายธุรกิจประกันนะครับ แล้วก็ตัว KK ก็จะมีการบันทึกรายได้ค่าธรรมเนียมการเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็ผู้รับประกันการจำหน่ายให้กับกองทุน BTS GIF นะครับ ส่วนในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการกนง.นะครับในวันที่ 26 พฤษภาตัวที่ 29 พฤษภาคมนี้นะครับ หากมีการปรับลดนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับ ทางฝ่ายมองว่าธนาคารที่มีสินเชื่อเช่าซื้อนะครับ อย่างตัว KK นะครับ ตัว Tisco ตัว TCAP รวมไปถึง BAY แล้วก็ SCB เนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับ ในแง่ที่สินเชื่อเช่าซื้อเนี่ย คิดอัตราดอกเบี้ยคงที่กับลูกค้านะฮะทำให้ผลตอบแทนของสินเชื่อเนี่ยยังทรงตัวอยู่ได้ หากมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงนะฮะแต่ทางด้านของต้นทุนดอกเบี้ยน่าจะปรับลดลงนะครับตามการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก โดยหากพิจารณาจาก โครงสร้างเงินฝากของกลุ่มธนาคารแล้วนะครับ ตัว KBank เนี่ยจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์ มากสุดนะครับ เนื่องจากตัว K-Bank เป็นธนาคารที่มีสัดส่วนเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยสูงที่สุดนะครับในกลุ่ม ทางฝ่ายก็ยังคงมุมมองลงทุนมากกว่าปกตินะครับสำหรับกลุ่มธนาคารนะครับ โดยในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ทางฝ่ายเลือก BBL นะครับ มองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 259 บาท แล้วก็ตัว KTB นะครับ ราคาพื้นฐาน 32 บาทนะครับ ก็เป็นหุ้น top pick ในกลุ่มของธนาคารขนาดใหญ่นะฮะ เนื่องจากจะได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ ทั้งจากภาครัฐและก็เอกชนนะครับ ส่วนธนาคารขนาดเล็กเนี่ยเราแนะนำตัว KK นะครับ มองว่า KK จะได้ประโยชน์จากภัทรมากขึ้นนะฮะทำให้โครงสร้างรายได้มีการพึ่งพารายได้ดอกเบี้ยลดลง แล้วก็มีแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 2 เติบโตโดดเด่นด้วยนะครับ โดยตัว KK เรามองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 77 บาท ก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ